สวัสดีค่ะ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวรวิวรรณ วงศ์มณีครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสามชุกขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม 2567 ดังนี้ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันที่ 13 ตุลาคม วันนวมินทรมหาราชโดยการจัดนิทรรศการแสดงหนังสือเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจตลอดเดือนตุลาคม 2567 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุก ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกร่วมกับครูสกร.ตำบลหนองสะเดาครูอาสาสมัครพร้อมด้วยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตำบลหนองสะเดาโดยจัดบริการส่งเสริมการอ่านเชิงรุกแบบเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายชาวตลาดพร้อมกับประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษา ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาภายในเขตพื้นที่อำเภอสามชุก งานนโยบายและงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอสามชุกครั้งที่ 10 2567 ประจำเดือนตุลาคม 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสะ เข้าร่วมประชุมนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการผ่านระบบซูมมีตติ้ง เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานตามนโยบายประจำเดือนตุลาคม 2567 และรับมอบเกียรติบัตรสกร.ระดับอำเภอที่มีจำนวนการเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มากกว่า80%และสกร.ระดับอำเภอที่ผ่านค่าเป้าหมายขั้นต้นและมอบเข็มเชิดชูเกียรติครูสกร.ประจำปี 2567 เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครั้งที่ 7 ผ่านระบบออนไลน์ จัดการประชุมบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกประจำเดือนตุลาคม 2567 เพื่อวางแผนดำเนินงานกำกับติดตามและขับเคลื่อนงานตามนโยบาย เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2567 โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลา ณ หอประชุมอำเภอสามชุก เข้าร่วมดำเนินการตรวจสอบการจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยของนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ณ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีและสกร.ระดับอำเภอสามชุก เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2567 ณ หน้าที่ว่าการอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี
การเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก สนับสนุนการศึกษาทุกระดับ
เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครั้งที่ 10 ประจำเดือนตุลาคม 2567 ณ วัดสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ขอขอบพระคุณที่รับชม สกร.ระดับอำเภอสามชุกขอบคุณค่ะ
เข้าถึงแหล่ง